รถขุดหรือรถ Makro นะครับขุดดินแข็งไม่เข้าเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวนี้ลองฟังดูนะครับ สวัสดีครับผมช่างเต้TIS สุพรรณบุรีครับในแต่ละยี่ห้อนะครับของรถขุดก็จะมีความสามารถในการขุดดินแข็งได้ไม่เท่ากันอย่างที่เราเคยได้ยินกันนะครับว่ารถขุดของ Caterpillar เนี่ยจะรู้สึกว่าสามารถขุดดินแข็งได้ดีกว่า ขุดเข้ากว่ามากกว่าโกเบลโกหรืออาจจะมากกว่าโคมัสุนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราได้ยินกันมานะครับแต่ว่าเหตุผลอะไรนะครับที่มันทำให้ขุดดินแข็งได้ไม่เท่ากันทั้งที่ระบบอื่นๆปกติดีนะครับตัวอย่างรถ 20 ตันนะครับโคมัสุ PC 200นะครับโกเบลโก SK 200 แล้วก็ Caterpillar ในขนาดรุ่น 320 นะครับใช้แรงดันนะครับหรือว่า pressure ที่ส่งไปให้กระบอก arm นะครับเวลาเราขุดดินเนี่ยเราจะใช้กระบอก arm ในการดันขุดดินเข้ามานะครับใช้ pressure หรือแรงดันอยู่ที่ 5,000 psi เมื่อแรงดันเท่ากันนะครับทั้ง 3 ยี่ห้อ 3 รุ่นหลังนี้นะครับที่ยกตัวอย่างมา แต่ว่าความสามารถในการขุดดินทำไมมันถึงไม่เท่ากันนะครับคือมีสิ่งที่แตกต่างกันอยู่1นะครับเรื่องของกระบอกไฮดรอลิกไม่เท่ากันนะครับขนาดของกระบอกขนาดของตัวลูกสูบกระบอกเนี่ยมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางไม่เท่ากันนะครับก็เลยจะทำให้แรงที่ไปกระทำต่อ arm นะครับในการขุดดินไม่เท่ากัน ยกตัวอย่างเช่น CAT จะ 135มิลลิเมตรนะครับโคเบโก้โคมัสุอาจจะ 130 หรือ 125 คือเล็กกว่า ในเมื่อกระบอกเล็กกว่านะครับพื้นที่หน้าตัดของลูกสูบก็จะเล็กกว่า pressure เท่ากัน แสดงว่าแรงที่ไปกระทำต่อน้ำมันนะครับที่ไปดันต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่ก็จะมีแรงกระทำน้อยกว่า มันก็เลยทำให้ arm ขุดดินไม่ค่อยเข้า เมื่อกระบอกใหญ่กว่าก็ต้องใช้ปริมาณน้ำมันที่มากกว่าในการเติมให้เต็มกระบอก เพราะฉะนั้นรถที่มีกระบอกใหญ่กว่า ก็จะได้เปรียบเรื่องแรงขุดที่มากกว่า แต่ก็จะเสียเปรียบเรื่องปริมาณน้ำมันที่ต้องใช้เยอะนะครับก็เลยทำให้ขุดเข้าได้ช้า แต่ขุดเข้าได้แรง เรื่องที่2นะครับก็คือเรื่องของจุดหมุนนะครับหรือว่าระยะจากจุดหมุนของ arm กับบูมเนี่ยจุดที่ปลายกระบอกปลายแกนของกระบอก arm ดันเนี่ยมันอยู่ห่างจากจุดหมุนเยอะไหมนะครับยิ่งห่างจากจุดหมุนเยอะก็จะทำให้มีแรงนะครับมันเป็นหลักของโมเมนตัมนะครับยิ่งจุดหมุนห่างจากจุดหมุนมากครับแรงขุดก็จะยิ่งมากนะครับของ Caterpillar เนี่ยก็จะมีช่วงนะครับห่างจากจุดหมุนเยอะกว่านะครับทำให้แรงขุดเยอะกว่านั่นเองนะครับนี่ก็คือ 2 เหตุผลหลักนะครับที่ทำให้แรงขุดของแต่ละยี่ห้อไม่เท่ากัน ส่วนปัญหานะครับถ้ารถเราขุดดินไม่ค่อยเข้าเนี่ยสิ่งที่ควรตรวจเช็คเรื่องแรกก็คือเรื่องของ pressure หรือเรื่องแรงดันนะมันได้ไหมนะครับยกตัวอย่างเช่นวัดตอน full load หรือว่าขุด arm เข้าสุดเนี่ยได้ 5,000 psi ไหมถ้าได้ 5,000 แล้วก็ต้องดูองค์ประกอบอื่นๆด้วยนะครับถึงจะแก้ปัญหาเรื่องของกระบอก arm นะครับขุดดินไม่ค่อยเข้านะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของรถแต่ละยี่ห้อทำไมถึงแรงขุดได้ไม่เท่ากันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ